น้อยไงคนไม่ค่อยมี
ต้องจ่ายค่าธรรมเนียม
วันนี้วันธรรมดา
ใช่ใช่ต้อง เออจอดตรงนี้เลย
ถามยายหนูขายไก่ว่ามีไก่ย่างเอ้ยมีส้มตำขายไหมเขาบอกมี
เราก็ต้องเดินเข้าไปเลยเนาะ ตอนนี้เรามาถึง
น้ำตกร้อน
น้ำตกร้อนแล้วนะครับ
จอดตรงนี้เยอะนะ
พี่จ๋าเตรียมตัวมาทำอะไรบ้างครับ
ถ้าเข้ามาในนี้
ความตั้งใจอย่างแรงกล้านี่พี่แพนอยู่นี่เดินแซงไปแล้วพี่ชะลอหน่อย
ทำไมเหรอ
น้ำตกร้อน
เป็นน้ำตก
เข้ามาทำอะไรกัน
เป็นน้ำตก
มาเล่นน้ำเนาะ
มันคือน้ำพุร้อนที่เป็นน้ำตก
สุดยอดเลยโน่นที่จะตั้งใจมาเล่นน้ำเต็มที่ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ แนะนำสำหรับ จังหวัดกระบี่นะครับวันนี้เรามาไกลถึงกระบี่นะครับนั่งขับรถมาก็ ร่วม2 ชั่วโมง
อุ้ยว่ายเก่งหมด
มาภาคใต้มา
อันนี้มันทน
ภูเก็ต ไม่ได้ อยู่ทะเลอย่างเดียวนะครับเรายังเข้า
ผมว่ามันไม่
เที่ยวป่าเที่ยวเขาเที่ยวน้ำตกได้เหมือนกันนะครับ น้ำตกร้อนนะครับ
เออดีมาก
โอ้ยไกล
เขาบอก
ห้องน้ำ50 เมตร
เป็นสถานที่ที่ต้องมาขนาดไหนนะครับด้านหลังนู่นก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเขายังรู้เลยนะครับว่าเขาต้องมา น้ำตกร้อนกันนะครับ มาแช่น้ำแช่ตัวมาเล่นน้ำได้ทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงจะกลับมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ได้เอาไปสร้างเดี๋ยวนี้มัน
เห็นอยู่ ลิบๆข้างหน้านี้แล้วนะครับเดินทางมา ไม่ยากนะครับ แต่ถ้ามาจากภูเก็ตก็อาจจะไกลนิดนึงแต่ก็คุ้มค่าดูสิครับ อยู่ท่ามกลาง ธรรมชาติต้นไม้ น้ำตกร้อนก็ สีเขียวสวยงามถ้าเป็นทางภาคเหนือเชียงใหม่ก็เรียกว่าน้ำพุร้อนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปพิสูจน์ก่อนนะครับ
ที่เข้าไปลึกๆมีไหม
น้ำตกร้อนอยู่ไหน
พิสูจน์กันก่อนว่าเรามาผิดที่หรือเปล่า
ไม่ถึง
พี่จ๋าเป็นไงบ้างครับ
ไม่ถึง
อุ่นไหมครับ
30 นิด
เดี๋ยวเราจะไปจุดที่อยู่สูงกว่านี้นะครับ บ่อสปาก็มี หรือถ้าจะเป็นน้ำตกแบบธรรมชาติ
อ๋อ
แต่อุ่นแบบเป็นน้ำแร่น้ำพุร้อนแบบอย่างนั้นก็มีนะครับ
เราออกตรงนี้300 เมตร โอ้มันจะเป็นทางลัด
แค่สภาพแวดล้อม
เขียนไว้
ธรรมชาติก็ ร่มรื่นน่าพักผ่อนอยู่แล้ว
เพิ่มอีก300 เมตรเธอบอก
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับ เยอะเลย มาถึงเจอสถานที่ร่มรื่นนะครับ เรา วางแผนมาปิกนิกกันในตัวนะครับ เตรียมอุปกรณ์มาเล่นน้ำ
ป้าถ่ายเหรอ
เสื่ออาหาร
ป้าถ่ายอะไรอยู่
ต่างๆ ถ่ายวิดีโอ นี่
จะพร้อมแล้ว
ที่จะพร้อมที่จะลงน้ำอุ่นแล้ว
คุณตา
เล่นน้ำเย็นมานานนะครับ
รอคุณตาอยู่
ให้คุณตาลอง
ใช่ที่โรงแรม
ป๊าป๊าก็จะทำหน้าที่เป็นช่างภาพให้
ต้นยางดิปเตอร์
แล้วก็เอาขาไป หย่อนแช่น้ำนะครับ เพื่อความผ่อนคลาย จะมีป้ายเตือนนะครับ เหมือนกับ บ่อน้ำพุร้อนทั่วไปที่ควรจะแช่ไม่เกิน 15-20 นาทีนะครับ แล้วก็จะมีประกาศแจ้งในเรื่องของ การใช้บริการ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะครับ โอ้ ชาวต่างชาติก็ ลงทั้งตัวไปเลยนะครับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ อุ่นๆสบายกันไปเลย เราก็ตั้งฐานกันอยู่ตรงนู้น มีไก่ย่างไก่ทอดข้าวเหนียว เสบียงอื่นๆมาด้วยนะครับ วันนี้ปิกนิกเต็มที่ ตามสองผมกับคุณตาไปนะครับ เขาจะไปที่ไหนทำอะไรยังไง สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของไทย ลงไปแช่น้ำตกกันก่อน ค่อยๆไป
ป้าไม่ลงน้ำเหรอ
เดี๋ยวป๊าป๊าค่อยมานั่งแช่เท้าแถวเนี้ยแหละครับ ไปแล้วครับ สองหลานตามคุณตาไปแล้ว แช่น้ำอุ่นเพื่อสุขภาพ
ไม่ลื่นเนี่ยไม่ลื่น ขึ้นหน่อยสูง
กรีน เฮ้
โอเค ได้ สบายไหม ตัวอยู่สบายไหม ตรงเนี้ยเดี๋ยวพาไปดูว่าลึกเท่าไหร่
ขอมีส่วนร่วมนิดๆนะครับ หาที่แห้งๆ โอ้ย อุ่นจริง สบายจริง นี่นะครับ เล่นน้ำ ทานข้าวกันเรียบร้อยนะครับ ขากลับเดินกลับนะครับ ก็เดินผ่าน ลำธารนะครับ น้ำใสแจ๋วเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำร้อนทั้งหมดเลย มีวอล์กเวย์ลัดเลาะไปตาม แนวต้นไม้ นี่ก็จะเป็นศูนย์อาหารของ น้ำตกร้อนนะครับ มีร้านค้าร้านอาหารอะไรเตรียมไว้มากมาย แต่พอไม่ใช่วันหยุดนักท่องเที่ยวน้อยก็เงียบเหงานะครับ เนี่ยมีเตรียมที่กั้นที่ distance ให้อย่างดีเลย
โอ้โหกั้นอย่างดีเลย มาตรฐานชา
นี่ สถานที่ท่องเที่ยว อย่างมืออาชีพนะครับ ก็รีบกลับมาเที่ยวกันเร็วๆนะครับ ป้าชิจ๋าห้องน้ำไปทางไหน นะครับเพิ่งเคยมาเหมือนกันนะครับ น้ำตกร้อนแหมความจริงก็ น้ำพุร้อนเนาะแต่ทางเหนือมันจะเป็น น้ำที่ผุดขึ้นมานะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าต้นน้ำอยู่ที่ไหนแต่มันลงมาในลักษณะแบบน้ำตกครับ ยอดเยี่ยมเลย